สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน ซีรีส์ Minecraft อีกแล้วนะครับผมซีรีส์นี้นะผมจะไม่ใช่Minecraft แบบ เอาชีวิตรอด mod อะไรนะผมจะเป็น Minecraft การเอาชีวิตรอด 1.21.21 นะครับผมจะไปถึง 1.21.3 นะครับผมก็มาดูกันว่าบันทึกการเอาชีวิตรอดนี้จะเดินทางไปได้ไกลแค่ไหน นะผมอันนี้ไอ แท็บผมเปลี่ยนใหม่นะแต่ข้างในเหมือนเดิม แล้วก็ นี่ด้วยอะไรนะแม่ ทำไมอ่ะ มอดใหม่นะผม shader ใหม่ก็ นั่นแหละ ส่วนแอปที่หาก็เดี๋ยวจะ ทิ้งชื่อไว้ให้นะผมว่า ชื่อว่าอะไรนะฮะ เหมือนเดิมครับทุกซีซั่นผมจะใช้Action and Stop เหมือนเดิม มึงทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่กว่าผมจะได้อัดนะผมเพราะว่าอันนี้ผมใส่หูฟังเล่นนะครับผมซึ่งหูฟังมันพันกันแล้วกว่าผมจะได้อัด แม่ นานซะเหลือเกิน อย่าครับผิดนะ ผมครับผิดมาแล้วเมื่อ ตอนผมเล่นคนเดียวเมื่อกี้ เอาวางไป ตัวครับโคตรสวย โอ้โห อะไรครับเนี่ย หินรอบนี้สวยว่ะเฮ้ย มาถึงก็เจอ copper เลย เพราะผมเบาเสียงเกมหน่อยดีกว่าจะได้ยินเสียงผมพูดนิดหน่อย ไม่งั้นมันไม่ได้ยินเลยเหมือนคลิป reaction อะคลิป reaction นั้นผมลองไปทดสอบฟังเสียงตัวเองดู โคตรเบา <laughs> ปิดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยปิดแล้วกันเนาะ เสียงลดลงให้เหลือสัก 79 นะครับผม ซึ่งแท็บใหม่ชื่อว่า panel นะครับผมซึ่ง panel นี่ผมไม่มั่นใจว่ามันผมเรียกถูกไหมนะ แต่ว่า ไม่ได้เช็คเลย
เออเจ้าอย่างนั้นแนววุ่นวายเลยเนี่ย
ดุย
พระเจ้าไม่ปืนเลยจะเอามาช่วยใครแล้วไม่มีอะไรทำเลยจ้ะ พอโร ของปล่อยเส้นเคลียร์มั้งแล้ว
โอเค แล้วก็ขุดนี้ไป
มีอะไรตามเลยเหรออย่าง
ทองแดง เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมไปลง mod อุปกรณ์ทองแดงมาด้วยนะฮะ น่าจะต้องได้ใช้เยอะ ของตกแต่งทองแดงต่างๆเดี๋ยวผมไปลงมาเพราะว่ามันจะได้สำคัญมาก
เนี่ยดูแล้วคนนั้น นางสดเบียร์บาบายใจ
ขึ้น
นางเล่หมดนางเล่ลูกตา นี่คืออะไรของใครไปกินไม่หมดนี่ของลูกไหมนี่ นี่น้ำอะไรลูกนี่
เอาแล้วแม่ไม่แช่ตู้เย็นเหรอ
ฮะ เนี่ยมันกินได้เลย เอ้า
ตั้งเก็บตู้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เอ้ยสวยจริง มันจะพอดีอะไรขนาดนั้น ผมขึ้นมาตัดไม้แล้วกันนะครับผม
เรา ห ลดตายเราอย่างย่ำไม่ได้เราอยู่ต้องได้
เดี๋ยว
ฉันบางทีไม่ใช่แล้วหัวคือยากสื่อหมายมันมีอะไรตามใจ
หมูไปไหนล่ะ
สู้
หมู
ถึ
หมูหมู
งตอนนี้
หมูอุดอุด ทำไมมันน่ารักจังวะ
มันไม่ขึ้นเปลือกผมในเมื่อเราไปต่อตรงก็อยู่ราคานี้
นี่ ผมเก็บไม้ไปหน่อยแล้วกันนะผมสถานที่ที่เราเกิดตอนนี้อยู่ ทำไมมันขึ้นแค่2พิกัดอะ
มันไม่โตไอ้เป้มา
YX แล้วก็
หัวโถง25
อ๋อ มันไม่บอก
ถึง 27ด้วยซ้ำไปใจ มันต้องมาเป้
อันนั้นเหรอ
มัน ตาเวียมันได้ไม่เยอะหรอก
นี่แอปเปิล โหแอปเปิลลูกอย่างใหญ่ ช่วงแรกไม่มีแกะนะผมก็นั่นแหละ
ต้องแต่มันยิงโค้งเราเลยเรา
เตรียมตัว
เจ็บแน่ไปหรอ
เข้าถ้ำแล้วก็
เฮ้ยเขาซื้อมาอัด
ขุดไปเลยช่วงแรก ครับ
เขาซื้อมาอัดประมาโดยตรง
ช่วงนี้ต้อง speedrun บ้างแล้วนะผม
มันก็รู้เราซื้อมาขายประมา
แล้วนี่จะทำไงต่อเนี่ย ผมว่าไม่ปลอดภัย จริงด้วย โอ้
แต่ว่าบอกมาเลย
โอเค เข้ามาแล้วก็
เรายังไม่ปิดมาเลย
ครับเตา โอเค
ไม่ได้ตั้งใจดู
สัก3อัน โอเค เผาไฟ ส่วนประตูก็
โบเจือแต่ว่าเรา25ปี22นะ ไอ้เป็นก้าอย่างหน่อยห้าเบิ้ลเลือกกัน
ถือว่ามอดนี้ตรงตามต้นฉบับนะครับ
เราขายราคานี้แหละ
ต้นฉบับถือว่าสวยงามอยู่นะ
ขายราคานี้แหละอย่าเราขายรถนะโบนะเราอย่าไปยิงไอ้เป็น
ซึ่งมันก็ตรงด้วย
ถ้าเรายิงมันเราจะเหนื่อย
เดี๋ยว พี่โบเพิ่งสังเกต คือปี22อ่ะ มันไม่มีที่เก็บน้ำใช่ไหม
ไม่มี ใช่
คือแต่ว่าไอ้คันนั้นอ่ะมันโฉมปี23แต่มันปี
โคตรมืด มันจะสว่างเดี๋ยวนี้
ใช่ซึ่งกันมันไม่อยู่กันไม่โยกัน
นี
เอาอะไรลองไม่งั้นเดี๋ยวของโอเค
ช่วง่ ซึ่งมันจะมีกันหนึ่งกันเดียวว่าช่วงปี2แต่เราปี3
เปิดไฟนอกบ้านหน่อย
ไม่รู้กันไหนเลย
วันนี้โบเพิ่งสังเกตเลยโบ
เราก็ต้อง ไม่รู้กันไหนเลยที่ว่าวันนั้นเดียว
มันไม่เหมือนกันนี่หว่า
อันนี้หลอดอะไร หลอด SP เหรอ
แต่เวลาเราบอกลูกค้าเราก็ต้องบอกว่าปี3นะ
ไอหลอดที่ 2อ่ะ
แต่ถ้าพม่ามันรู้ว่า22ในเล่มแต่มันรู้ว่านี่โฉม23
ใช่เขาช่วงอีก3ล่ะใช่
คลิปนี้ต้องลงช้านะคะ เบื้องหลังก็คือเดี๋ยวผมจะหาวิธีตัดต่อนิดหนึ่ง ไม่รู้ได้ตัดไหมนะ เราดูในคลิปกันเอานะ
โบตะแรกนะ
22
ก็เนี่ยในคลิปเนี่ย
ฮะ
คัน22ไง
ปี
โฉม23แต่ปี22
แล้วมันจะมีกันช่วงปี2ถึงปี3มีกันหนึ่ง
เนี่ย
ถ้าว่าแล้วก็โบเล้งอยู่
ไม่ใช่ โบเพิ่งมาสังเกตพี่
โบตะเลนะสิ
โบรำคาญทรายตรงนี้ทางนี้
โบตะเลสิกันนี้นะกันค้าไปก่อนเบื่อ
ฉันก็ว่าอยู่
นั่นแหละ
ลูกค้ามาชอบกันขาวเพนะ
เออ
แต่อีกคันขาวมันปี21เราก็ขาย498โบขาย498
ครับ ว่าสีขาว
คือปีสีขาว
มันจะเป็นว่าสีปกติ
แล้วก็โฉมปี22นั้นให้ขาย498นะ รู้ว่า495 โบบอก498ไปแล้วแล้วก็2,000นู้นก็ขาย535 54แพงไป แต่ลูกผมมันเหมือนบอกแล้ว
ไม่ ว่า
อ๋อ นี่คือความสูงอยู่70กว่า
เพื่อนมันเกิดแต่ก็ราคาอยู่
รู้สึกว่าตอนค่ำสว่างขึ้นนะเนี่ย
นี่คือปัญหา
เข้าบ้านกัน สเต็ปต่อไปเดี๋ยวเราจะคราฟ กล่องนะครับผม
ดูเจ็บตรงนี้
ได้มาแล้ว ทีนี้เราก็จะวางไว้
ประมาณ
ตรงนี้แล้วกัน
ว่า บอลได้เหมือนกัน
แล้วก็คราฟ
ก็เลยมาเรา
เจ้าปลั่วขึ้นมา
ใช่
นี่ ลงมา เออได้ป่ะ
ก็เอ้ยอัดคลิปอยู่นี่อย่าเพิ่งกวน
เฮ้ย
ชีวิตเราอยู่ที่การอัดคลิปอย่างเดียว
ไม่เคยสนใจอะไรเลย นะ
ชิบหายแล้วครับมัน
เรียน
เฮ้ยอย่าเพิ่งกวน
ไม่เคยสนใจอะไรเลยเหรอ
กว้างขึ้นเยอะ นี่มันยังไม่สมดุล 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค ทีนี้ก็สมดุลละ
ปีการขายได้เก้บางร้านอะไรหัวเจ๊กัน
เลยนะ
จะไม่ปีเตียวนี่ เนี่ยว่าเลยโอ้รักกันเลยว่ะคนยอกเลย
เดี๋ยวค่อยปิดแดงค่อยลงข้างๆนู้นเผื่อขายรถเลย
ได้เบอร์
ผมว่ามันจะไม่ค่อยดีนะ สมส่วนแล้ว บ้าน <laughs> อันนี้กี่บล็อก 1 2 3 4 5 6 6บล็อก ถือว่ากว้างอยู่นะ ไม่ต้อง
อะไรนะโบงอิงมาเบื่อนะสโลแกนก็
ผมได้ยินเสียง
อะไรนะวิ่งมาเบื่อนะ
เอ้ยได้ยินเสียง สเกล
มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ลิ ตัน
เออเล่นเลย
ทำไมดาบมันใหญ่จัง เหมือนดาบนะครับ
มีกิน
ปิดก่อน ยังไม่เช้าเลย
มีใจ มีเกียรติ
ผมนึกอะไรออกอยู่นะ
ทักซี่กันเบื่อวะ
ถ้า
สาราให้เจสะกดให้
ฮ่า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  เราจะทำบันไดลงไปตรงนี้
ทัก โซซาลามากาโกไก่ก็โบชีไรอีไป
เดี๋ยวผมถ้า เอาเราไม่ได้เปิดอันนั้นไว้หรอ ไม่ได้เปิดเอาไว้
เป็นตาซีไหม <laughs>
สาราสระอี
เปิด
อะไรเลยมีกินมีใจมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
แค่นั้นแหละ
อะไรมาแล้วต้องพี่อะไรเราต้องไปด้วยกันก้าอะไรอะไร อะไรเนี่ย
SPAWN
อะไร เดี๋ยวไม่กรอบลาวเลยไม่ร้อยลาวเลย
-22.98 7315 4.55 โอเค ทีนี้ก็ ไม่ต้องกระดุกดินขนาดนั้นก็ได้ 13 อันไว้ในนี้ แล้วก็เอา
ไม่ตองรู้สึกว่านั่นแหละเราจะอะไรนะเราจะมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกัน
ไม่ร้อยลาวก็เลยเปิดที่ผม
ใช่พี่ใช่อยู่
เปิดก่อนดิเนี่ยมันไม่กรอบผมมันจุ่มลาวก็เลยดิ หายดิ
โอ้โห ท็อตมันน่ารักมากเลย หัวมันเล็กมาก เดี๋ยวผมจะทำกล่องซ้อนไว้ข้างบนนี้เลย แล้วก็ <laughs> นี่แหละทางลงเหมืองของเรา ผมบอกเลยนะ ดีแน่นอน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อีกแล้วเหรอครับเนี่ย ทำไมสักทีเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลย
อีกสวิตอะไรนะสามปอเหรอ
ปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว
เราจะลงต่อมันก็ต้อง ถ้างั้นขึ้นก่อนแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ ตอนนี้มันมืด แต่มันก็ต้องมีวิธีเดียว เย้เอง มาเกิดด้านบนเฉย เช้าวันแรกแล้วนะครับผมก็พานี้ก็ นั่นแหละครับ ตามที่เราได้บอกกันไว้ ตอนไหนวะ ยังไม่ได้บอก <laughs> ก่อนเราจะปิดคลิปนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมา ทำนี้นิดนึง ทำไมวะเนี่ย นะมันจะเป็นบ้านเหลี่ยมๆนะครับผม ทีนี้ก็ถอดไอ้นี่ออกได้ เปลี่ยนเป็นหิน พอดีเป๊ะ ถ่ายนอกบ้านดีกว่า ผมว่าดี โอเค สำหรับใน part นี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ